หลายๆ คนมักจะสบถสาปแช่งตัวเองในใจนะครับว่าทำไมถึงไม่มีออลมกับเขาสักทีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำทีมที่เล่นทีมระเบิดได้ แต่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ออลมทีมอะไรนั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะ อะไรอะเขาได้ Fairy King ลมมาตรูไม่เห็นได้เลยวะเนี่ยครับ ก็จะเป็นทีมนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นทีมที่ดีมากๆเลย ผมเพิ่งปั้นมาแล้วก็ลองใช้ดูแล้วมัน work มากๆนะครับอ่ะเอ้ยเดี๋ยว นี่ครับเห็นไหมมัน extra turn นะครับเนี่ยดูดิโคตรโหดเลยบอลลมนะครับ แล้วแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องมีตัวจุดก็ได้เนาะเนี่ยอีกฝั่งคือรอวันตายครับ เราแค่ทำอึดๆหน่อยเนาะเนี่ยคือชิลมากๆนะครับ ก็อาจจะมีลิชแสงที่อาจจะเป็นปัญหาแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่ามันเข้า turn อยู่แล้วนะครับอ่า buff อมตะมันก็หายไป เนี่ยชิลมากครับเป็นทีมที่ดีจริงๆอ่า สำหรับใครที่ไม่มีออลมนะก็ลองทำทีมนี้ดูนะใช้ง่ายมากๆเลย มันสามารถลบ buff ได้แล้วก็ buff ดาบได้ในตัวเดียวกันนะครับเจ้าบอลลมเนาะเป็นทีมที่ดีมากนะฮะเดี๋ยวเอาให้ดู rune อ่าบอลลมเนี่ย นี่ครับเป็น rune ที่ง่ายดายมากๆเลยนะเนี่ยผมใส่อ่า rune ไฟสองเซตนะครับแล้วก็วิวหนึ่งเซตเพื่อที่จะกันสถานะต่างๆนะครับแล้วก็ข้อพึงระวังก็คือ speed เนี่ยควรจะให้มันชิดๆกันหน่อยเนาะขณะที่ตัวนี้ครับ speed บวกหลังร้อยสี่สิบสี่นะครับเมื่อบวกเมื่อบวกกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้ชิดกันมากๆนะครับแล้วก็ตัวที่ สาม ก็คือโจ๊กกระลมตัวนี้นั่นเองเนี่ย speed ก็ประมาณนี้เลยครับก็เรียงชิดกันมากนะครับอ่า rune ก็ประมาณนี้นะครับใส่วิวให้หมดอ๋อตัวนี้ ถ้าตัวนี้ใส่วิวได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับเอาไว้กันสถานะในตอนแรกนะครับแต่เออผมใส่ไม่ได้กะจะหาใส่ในอนาคตอยู่เหมือนกันในส่วนของ rune วิวก็จบกันไปนะครับผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆแบบนี้ ในส่วนของ arena เนี่ยก็ผมมองว่าถ้าเกิดเล่นจะเล่น arena ยังไงก็ต้องมีออรมนะครับแต่ว่าอย่าง Guild War เนี่ยมันมีแค่ สาม ตัวไงก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ออรมก็ได้ แต่ในขณะที่ arena เนี่ยอาถ้าใช้ทีมแบบนี้ก็ได้ แต่ก็จำเป็นจะต้องมีออรมอยู่ดี เพราะว่าไม่ถ้าไม่มีตัวจุดระเบิดเนี่ยดูดิเราก็ มันก็คงจะไร้บอยอ่า Guild War มาพอดีเลยครับอ่าเดี๋ยวลองเล่นใน Guild War ให้ดูเนาะอ่า บ้านหลังแรกเนี่ยพอจะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูกัน ก็จะมีตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าเอาตัวนี้เป็น lead ไปเลย ส่วนบ้านสองเนี่ยไม่ต้องไปอะไรมากเนาะปึ๊บ โอ้อีกฝั่งโง่นะครับ ความจริงถึงมันฉลาดเนี่ยเราก็จะใช้ skill ลบ buff ก่อนเนาะแล้วก็ใช้ skill นี้ แต่ในตอนนี้เนี่ยอีกฝั่งไม่ได้มี buff วิวอะไรนะ เพราะงั้นผมจะใช้ skill นี้ได้เลยปึ๊บโอเคดีมากแล้วเราก็จุดระเบิดไปครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ก็ทีนี้ก็รอวันตายของอีกฝั่งได้เลยเนาะเนี่ยเห็นไหมคือดีมากๆนะทีมนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีออรมก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับชิลมากๆอ่า อ้าวผมจะลบ buff ไปทำไมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรช่างมัน เรียบร้อยเห็นไหมชิลมากๆนะครับสำหรับใครที่มีทีมเนี้ยก็ปั้นได้นะครับเป็นทีมที่ดีจริงๆอ่าอันนี้ก็ ทีมสองไม่ได้มีอะไรมากเนาะ อ่าฮะ อันนี้ไปแล้วก็โอนิมุชะจัดการหนึ่ง สองเรียบร้อยครับ ก็ easy คัดค่า โอเคก็เคลียร์ไปได้นะครับอ่าพอจะเห็นภาพไหมครับก็เป็นทีมที่ดีมากๆเลยนะ อืมไอ้เจ้าบอลลมกับตัวระเบิดเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สองตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าตัวระเบิดเนี่ยก็มีหลายตัวเลยนะเดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยครับก็โจ๊กโจ๊กไฟก็ได้โจ๊กน้ำบอลน้ำเอ้ยโจ๊กน้ำบอมน้ำบอมลม ออราเคิลไม่มีนะบอมแสงก็ได้นะครับเนี่ยตัวพวกนี้ก็ได้นะครับอ่าตัวนี้สามารถฟิวชั่นได้นะคุณก็สามารถไปฟิวชั่นมาทำได้เช่นกันเนาะอืมก็เป็นทีมที่ดีจริงๆก็แนะนำไว้นะเป็นอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมระเบิดที่ไม่ต้องใช้ออราเคิลลมก็สามารถเล่นได้ก็จบกันไปถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยแล้วก็เกิดชอบสไตล์การทำคลิปของผมนะก็ลองดูคลิปอื่นๆที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้กันได้นะครับอ่าลองกดกดไปดูเลยแล้วถ้าเกิดว่าชอบดูหลายๆคลิปแล้วเกิดชอบเนี่ยก็ฝากกด subscribe กันไว้ด้วยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆที่จะออกในอนาคตนั่นเองแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ